นี่ครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นหญ้าที่ยังไม่ฉีดพ่นนะครับ ด้วยน้ำยาของเรานะครับ นี่ครับส่วนผู้ชมครับ ส่วนอันนี้ฉีดพ่นแล้วนะครับ นี่ครับ ตายบ้างไม่ตายบ้างครับ ถ้ามันโดนมันก็ตายหมดนะครับนี่ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการกำจัดหญ้าครับ ส่วนมากแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ หญ้านะครับจะจะขึ้นตามรั้วหรือว่ากำแพงนะครับ เวลาเราตัดนะครับ เราจะตัดไม่หมดนะครับ เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าของเรานี้จะไปโดนกำแพงหรือว่ารั้วได้นะครับ แต่วันนี้คงหมดปัญหาไปครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะใช้ยากำจัดหญ้าแบบปลอดสารพิษนะครับ ในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมหรือว่าไปไปดูวิธีทำน้ำยาหรือว่ายากำจัดหญ้าแบบปลอดสารพิษกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะกำจัดหญ้าในวันนี้ครับ ก็จะมีผงซักฟอกของเราเนี่ยนะครับ สามารถกำจัดหญ้าได้นะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Beast Excel นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเกลือครับ เป็นเกลือไอโอดีนนะครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่แหละครับสามซองครับ เกลือไอโอดีน แล้วก็ผงซักฟอกนี่แหละครับ ในการกำจัดหญ้าแบบง่ายๆด้วยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับ ไม่เป็นสารพิษด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำการกำจัดหญ้าด้วยเนี่ยเลยครับ ผงซักฟอกกับเกลือไอโอดีนของเรากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ น้ำเปล่าครับ อันนี้พ่อเพลินจะใช้สิบลิตรนะครับ แล้วก็เกลือไอโอดีนครับ เราใส่ลงไปเลยครับ สามซองครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่ครับ ผงซักฟอกครับ เราใส่ประมาณเนี่ยครับ ช้อนนะครับ จะมีช้อนตวงอยู่นะครับ ใส่ลงไปนะครับ สามช้อนครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ สูตรนี้ครับ กำจัดหญ้าได้ทุกชนิดนะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วครับ เราก็หาไม้ครับ คนเลยครับ คนให้เป็นฟองเลยนะครับ คนส่วนผสมสองอย่างนี้นะครับให้เข้ากันเลยนะครับ เกลือก็จะมีรสเค็มนะครับ เวลาโดนหญ้าโดนพืชผักอะไรตายหมดเลยนะครับ แต่เวลาเราฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นอย่าให้โดนพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ถ้าโดนพืชผักสวนครัวของเราอาจทำให้พืชผักสวนครัวของเราตายได้นะครับ เราควรฉีดพ่นห่างๆนะครับตามรั้วตามบ้านเรือนของเรานะครับ ที่หญ้าออกเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้พื้นที่กว้างนะครับเราก็เพิ่มปริมาณเข้าไปนะครับ อันนี้พ่อเพลินก็จะใช้สามซองเองนะครับ ในการกำจัดวัชพืชนะครับหรือว่าหญ้าของเราครับ เป็นที่แคบๆนะครับ ไม่เยอะนะครับตามรั้วตาม บ้านเรือนเองนะครับผม เสร็จแล้วครับเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่น หญ้าของเรากันเลยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ยาฆ่าหญ้าที่เราผสมไว้เมื่อกี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำใส่ถังพ่นเลยนะครับ หรือว่าจะใช้ บัวรดน้ำก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนอันนี้พ่อเพลินจะใช้ เป็นถังนะครับแบบพ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่นด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเทใส่ถังเลยครับ ถังเครื่องพ่นยาของเราเนี่ยแหละครับ กลิ่นไม่ฉุนด้วยนะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราด้วยนะครับ ปลอดสารพิษจริงๆนะครับสูตรนี้ครับคุณผู้ชมครับ ยากำจัดหญ้าครับ จัดวัชพืชได้หมดเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ เดี๋ยวเราไปฉีดพ่น หญ้าของเรากันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราฉีดพ่นนะครับ เนี่ยครับหญ้าของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชผักสวนครัวของเรานะครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ เราควรจะให้ห่างพืชผักสวนครัวของเรานะครับ เพราะว่าเกลือนี่จะมีรสชาติเค็มนะครับเวลาไปโดนพืชผักของเราอาจ ทำให้พืชผักของเราเฉาหรือว่าตายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดพ่นกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ ควรฉีดพ่นตอนที่มีแดดจัดๆนะครับ เพราะว่ายาฆ่าหญ้าของเรานะครับ จะดูดซึมถึงรากถึงโคนเลยนะครับ ช่วงบ่ายๆแก่ๆอย่างเงี้ยครับ แดดจะเผาไหม้อย่างดีเลยนะครับ แต่ถ้าเราฉีดจนช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้านะครับ มันก็จะไม่มีแดดครับ เวลามาดูดซึมไปถึงรากถึงโคนนะครับ มันก็จะไม่ตายนะครับหญ้าของเราครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราฉีดพ่นเสร็จนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้มันจะแห้งเฉาตายเองนะครับ ไม่เกินเจ็ดวันครับ ยาของเราก็จะตายเฉาเองนะครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้อีกเลยนะครับ เพราะว่ามันมันจะไปถึงรากถึงโคนเลยนะครับ สูตรนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในวันนี้ครับ หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆในการกำจัดหญ้าปลอดสารพิษในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อพล Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ